คนเดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมนี้กันเลยนะคะ เป็นเกมร้านกาแฟนะคะ นี่นะคะ มุกนะคะก็เป็นเจ้าของหมู่บ้านแล้วนะคะอัปเกรดนะคะที่จริงเป็นเจ้าของหมู่บ้านนานนั่นแล้วนะคะทุกคน อันนี้เราก็มาเข้า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ มันโหลดแป๊บหนึ่ง เกมนี้นะคะไม่สามารถเล่นได้นะคะ ถ้าว่าไม่มีเน็ตนะคะ ต้องให้มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ต้องให้มีให้ไฟนะคะ สวัสดี I love you เชชานะคะ อันนี้คือมุกไม่เข้ามาเล่นนานนั่นแล้วเนาะ เพราะว่า ไอ้นี่นะ เกมนี้มันกินพื้นที่โทรศัพท์มากเลยนะ มุกบอกเลยถ้าไม่มีใจรักจริงเป็นไม่ได้นะคะ เล่นไม่ได้นะคะ โอ้ยได้เพชรด้วยนี่ เบี้ยไม่ค่อยมีนะคะ เพราะว่ามุกเอาไปซื้อไอ้นั่นเม็ดแล้วเนาะ ซื้อเมือง <laughs> โอ้ย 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 นะคะ นี่ก็คือเสื้อเลยนะคะ เดี๋ยวมุกให้เลยนะคะ ว่าเบียร์นะคะ เวลามุกส้มนี่เราจะเลยตีเลี้ยนนะคะ มุกอยากได้อะไรนะคะ มุกก็คือเก็บเบียร์ซื้อนะคะ นี่ซื้อเมืองนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเลขกันเลยนะคะ นี่มาเลขกันตรงนี้นะคะ มุกอาจชอบซื้อเมืองมากเลยนี่เห็นไหม เนี่ยคือร้านของธนาคารนะคะ คือก็จะลดให้จากที่ว่าอยู่ในราคาเท่านี้เท่านี้ก็จะลดให้เหลือราคาเท่านี้นะคะ นี่นะคะทุกคน นี่แม่มุกจะซื้อนี่การขายนี่นี่เลย นี่มุกจะซื้อไอ้เนี่ยมันจะขยายร้านเราให้ใหญ่ขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะมุกเพิ่งซื้อไปนะคะ ทุกคนเห็นไหมเห็นที่มันว่างๆติด อันนี้มุกเพิ่งซื้อไปนะคะ ทีนี้มุกก็ได้เลยนะ นี่ตรงนี้เห็นไหม มันจะมีรอยว่างๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ นี่ตรงนี้ตรงนี้ ตีข้างปลาหมึกอยู่นะคะ มันจะมีรอยไหม วางๆไปตังอะไรตีนั่นเลยหมุกพึ่งขยายร้านนะคะ ทุกคน นี่ร้านหมุกอลังการมากเลยนะคะ ทุกคนเลยนะ นี่หมุกอ่ะ แลกเบียร์เป็นเพชรด้วยนะคะ ปลบหมุกเอาไว้เสือนั่น นี่ก็คือหมุกกระตั้งแลกไว้แล้วนะคะ มีเบียร์ค่ะ มีเบียร์นะคะ นี่คืออะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึง มีอย่าง อ่ะ เดี๋ยวลองดูเขาต้องการอะไรนะคะ มีไหมอะไรเหลือคงเหลือง นี่นะคะ เราก็ทำการทำเองนะคะ เป็นเจ้าของร้านก็ต้องเข้ามาดูลูกค้าและก็พนักงานบ้างนะคะ ทุกคน มีความสุขนะคะ เล่นเกมนี้นะคะ คือไม่ต้องคิดมากอะไรนะคะ จะส่งว่าโทรศัพท์สั่งผ่านทางโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นนะคะ ว่าชื่อเมืองมุกชื่ออะไรนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราก็มากดตีตรงไหนดีวะ แป๊บหนึ่งนะ มันมีนี่เมืองนะคะ กดเข้าไปเลย มุกอะไม่ได้เข้ามาเล่นนานนักเลยนะคะ ไม่รู้มุกได้เบี้ยค่าอยู่ในเมืองมากมายนะคะ ส่วนมากจะได้เพชรอะไรแบบนี้เนาะ คือเป็นของที่ว่ามูลค่ามากนะ นี่นะคะ นี่ก็คือโปรที่ว่าสั่งผ่านทางโทรศัพท์นะคะ เราก็คือจะเก็บไปก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยดูนะคะ นี่ชื่อเมืองอะไรรู้ไหม นี่เมืองกันเอง เห็นไหม บ้านมุกเองนะคะทุกคน แต่ว่ามุกอะจะเก็บเบี้ยไว้ทำบ้านด้วยไง แต่ว่าเดี๋ยวตาแลก่อน ของมุกยังอยู่แค่ 1,000 เนี่ย เห็นสีแดงๆ ที่บนหัวไหมคะ นี่คือ 1,752 ทับทิมนะคะ ซึ่งไอ้นี่มัน 50,000 ทับทิมทุกคน รอวนไปนะคะ มาแลนะว่าในเมืองมุกนะคะ มีเบี้ยไหมนะคะ ส่วนมากเลยจะมีคนที่ว่าเข้ามาอาศัยอยู่นะคะทุกคน แต่ว่ามุกอะไม่อยากให้อยู่ เพราะมุกไม่อยากแบ่งเบี้ยให้นะคะ แต่ว่ามุกก็คือ จริงๆ อะ แรกก่อนมุกก็ถีบๆๆ ให้มันออกจากเมืองอะเนาะ แต่พอหว่างนี้เราก็คือแบบ เออ ช่างมันแหละ <laughs> นี่เห็นไหม มาแล้วเงิน เออ ไม่ใช่เงินแหละ แหลงผิด เพชรนะคะ นี่นะคะ เป็นเพชร ซึ่งเราจะมอบให้ใครก็เรื่องของเรา นี่แม่มุก ผู้นำเมือง ผู้อาศัย ผู้อาศัย คือผู้อาศัยอะเยอะมากแล้วล่ะนะ ไม่ชอบแล้วล่ะนะ <laughs> นี่นะคะ เราก็เอาเพชรนี่ทันทีเลยนะคะ ถ้าว่าเราแบ่งใครไม่ คือเราไม่อยากให้ใครอยู่ในเมืองเราอะไรไง นี่นะคะ นี่ 50 เราก็กดนี่ 50 ตึ๊ด ไม่ใช่ 100 นี่ 50 กดตึง ซึ่งเราต้องการอะไรเราก็แล มีอะไรเลยที่เราเอาได้นะคะ เราก็เอาไปนะทุกคน น่าเล่นมาก ตาเล่งเตือน แต่ว่าคือบางคนไม่อยากให้แบบว่า คือเอาเนี่ยมันจะเหลือศูนย์เนี่ย ไม่เพชรกับทับทิมมันเหลือศูนย์นะ เดี๋ยวชาร์จแบตแป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาเอาเพชรเรา แป๊บหนึ่งนะ ชาร์จแบตก่อน ชาร์จแบตนิดนึง เดี๋ยวเราก็จะออกจากเมืองก่อน ออกจากเมืองมาอยู่เข้าในร้านเราเองนะคะ นี่เมืองกันเองนะคะ ความจริงที่มุกเปิดเป็นเมืองกันเองนะคะ เป็นชื่อเมืองนะคะ เพราะว่าใครจะเข้ามาอยู่ก็ได้นะคะ แต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งนะที่ว่ามุกอะ นูเพชรนะคะ ซึ่งมุกอะโอนเพชรไปให้คนอื่น ซึ่งอะแล้ว ก็มีคนเดียวไม่ได้เนาะเพราะคนเดียวว่า มีโทรศัพท์เข้าด้วยนะคะ <laughs> ก็ พอมีคนไม่ได้ซึ่งก็มาบอกว่าของเขาไม่ได้นะคะคือคนที่ได้ก็คือคนที่ช่วยให้เมืองเจริญขึ้นนะคะอย่างจะเล่นเกมอะไรแบบนี้แหละเนาะในเครื่องนะคะ แต่ถ้าว่าเราไม่เล่นเกมนะคะเราก็คือก็มันไม่ได้อ่ะนี่เห็นไหมความกันเองนะคะรางวัลนะคะเอ้ยนี่ เดี๋ยวรอเล่นะคะจดหมายปั๊บคุณนะนี่เห็นไหมความกันเองนะคะคุณได้รับ เพชรและกา ทับทิมนะคะเราก็กดไปตึ้งไงไหมมันจะไล่ข้าวไปตีของเรานะคะทุกคนนี่นะคะคือความภาคภูมิใจของเรานะคะแต่ว่ามุกไม่อยากให้ใครสำหรับเราไม่อยากให้ใครอยู่เราก็ตีบคนนั้นออกไปจากนู่นเลยนะคะส่วนเกมนะคะที่ว่าเราจะได้ทับทิมแบบนี้เราก็จะมาเล่นตรงนี้ นี่ เราก็มาเลือกเลยนะว่าเราถนัดแบบไหนนะคะแต่ว่าข้อมูลมันไม่มีอะไรที่น่าถนัดเลยนะคะมุกก็เลยไม่กดก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นนะคะว่าภายนอกสินค้ามันมีอะไรบ้างที่อัปเดตนะคะภายนอก เห็นไหมเราจะเล่มุมหนึ่งมันมีธนาคารอุปกรณ์ภายในเครื่องเทศนะคะเครื่องเทศก็คืออะไรบ้างนะคะก็คือนี่เลย นี่เครื่องเทศนะคะเราก็เอาเพชรนะคะไปซื้อได้นะคะส่วน สิ่งปลูกสร้างนะคะนี่ก็คือเป็นบ้านของเราเองนะคะ อย่างเช่นเนี้ยก็มุกมาเลเวล4เลยนะคะเพราะว่ามุกไม่เล็กก้อนเนาะมุกไม่รู้ว่าเฮ้ยทับทิมนี่เราอีทำเพื่อมันได้มาเยอะๆนะคะซึ่งมุกก็เลยได้มายุมาเล่ตรงนี้นะคะนี่ เห็นไหมคือ ETM นะคะ ETM นะคะเดี๋ยวเรามาเล่นี่กันต่อ ซึ่งภายนอกนี่ภายนอกก็คือมีอะไรบ้างนะคะกล้องตกแต่งภายนอกนะคะ แต่เบี้ยมุกอันยังไม่พอที่นะคะเพราะมุกเพิ่งมาสะสมทับทิมเองนะคะเพราะมุกไม่ค่อยได้สะสมเลยกับทับทิมนั้น นี่ เยอะแยะมากเลยสวยมากพระรามแปดนะคะโกดังมุกก็มีเยอะเลยนะที่ว่ามุก เช็คเรตติ้งแล้วก็ตุ่มไป <laughs> นี่นะคะคืออะไรวะเดี๋ยวไปเลยแป๊บนึง อ๋อเป็นหุ้นนะคะนี่ไม่เอานะคะเป็นกีดเกินนะคะ มีเก้าองเก้าอี้นะคะไอ้นี่มันถ้าเราไม่อยากเก็บเอาไว้นะคะก็เราก็สามารถไปขายคนนี้ได้นะคะเดี๋ยวเราจะไป ห้าก่อนนะคะไม่รู้แกมาลานไม้วันนี้นะคะแกไม่มาลานวันนี้ไม่รู้แกโกรธ ทูนไปไหนวะ วันนี้ไม่ได้มาลานค่ะ นี่ไอ้นี้เมื่อกับว่าเขาจะสร้างของใช่ไหมเราจะทำแบบว่าได้เงินมากๆนะคะเราก็คือไปเล่ตรงนี้นะคะเอา เล่นเขียนผิดทำผิดนี่นะเห็นไหม นะคะ แต่ว่าเราขี้คร้านทำอะไรทั้งนั้นนะคะ อยากจะรับเบี้ย ส่วนบางคนอยากมีเพชรนะคะ นี่ลอยมาแล้วนะคะ 5 เพชรนะคะ นี่เราก็ถ้าอยากได้เราก็ไปแลกโฆษณาเขานะคะ นี่นะคะ แต่ว่าเราเป็นคนมีตังค์อะค่ะ ไม่แลกไม่สนค่ะ เพชรแค่ 5 เองอะ ไม่เอานะคะ เรามาเก็บเบี้ยพนักงานก่อนนะ เอาเงินมาก่อน ติ๊ง ติ๊ง โอเค เอามาเลย โอเค อยู่ได้ไม่เอา นี่นะคะ นี่คือเงินที่ว่าเราต้องไปกดกับพนักงาน พนักงานนะคะ ก็ใส่ยอดเงินได้ปกติอัตโนมัติเลยนะคะ แต่ถ้าว่าเหมือนว่าพนักงานนี่มาแล้ว มาแล้ว ลุงใส่เสื้อสีน้ำตาลนะ เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กเดินมาแล้ว เห็นไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปให้อีกคนหนึ่งนะคะ เบี้ยอยู่ไหนวะ อีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเบี้ยใส่ให้เราไม่เลี้ยวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนเสื้อให้พนักงานนะคะ รู้สึกว่าเสื้อไม่ได้ซักมาหลายวันแล้วนะคะ ทุกคน เอา ซึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาแปลงโฉมใหม่ให้คุณพนักงานสุดหล่อกันนะคะ เราอ่ะจะใส่อะไรดีนะ คือแลหาเลย มันไม่มีอะไรมันนาแบบว่า ไม่เลยอ่ะ นี่ก็คือเป็นชุดนะคะ นี่ไหมของพนักงาน โอ้ย ทหารก็มีนะคะ ไว้ใส่กลางคืนเวลานอนกับผัวกับเมียนะคะ นี่ทุกคน สวยมากๆ เลยนะ นี่ โอ้ย หล่อไปอีกนะคะ นี่ก็คือมันอยู่ในช่วงไหนวะเนี่ย อยู่ในช่วงไหนวะ มันไม่ได้อัปเดตเสื้อให้เราเลยอ่ะ อันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนโฉมให้พนักงานสุดหล่อกันนะคะ เป็นเสื้อสีแดงมั่งว่าเนาะ สีขาวอะ สีขาวขาวเกินนะคะ นี่นะคะ หล่อ กางเกงแบบนี้มั่งว่านะ มันแหลปลาเกินไปอ่ะ ว่าจัดไปซื้อไปเลยนะคะ เราสายเป๋อยู่แล้วนะคะ ส่วนรองเกือกนะ เอา ไม่ใช่รองส้นตีนนะ เอ้ย ไม่ใช่ รองเท้า รองเท้าเราก็ใส่นี่ไป อันนี้มันแปลกๆ ไปวะ พนักงานเรามั่งที่แล้วมันสิมันหม้อตีแล้ว ว้า แดง แดง แดงไว้ก่อนนะคะ ส่วนเสื้อนะคะ เดี๋ยวเราก็มาเลยที่ โอ้ย เนี่ยก็เหมาะกันเลยนะคะ กับผีหลวงนะคะ ส่วนหมวกนะคะ ผีหลวงเอาหมวกอะไรดีคะ เอาหมวกอะไรดีนะ แต่ อ๋อ เทไปอีก โอ้ย อลังกา รู้สึกว่าหัวใหญ่กว่าหมวกนะคะ ดี ทรงผีหลวงก็ต้องแบบดี ไม่ใช่ ไม่เหมาะแล้ว เรื่องมากจังผีหลวงนี่ แบบนี้ก็ได้นะคะ เอาซื้อแล้ว ใส่ฟรีอยู่แล้ว แล้ว โอ้ ตบมือให้กูจัง ต่อไปนะคะ ผีหลวง อ๋อ นี่ผีผมย้อยนะคะ ผีผมย้อยของเราผิวดำซะด้วยนะ นี่คนนี้เลือกเสื้อได้โคตรยากเลยนะคะ ปกติผิวแกนะคะ มันทำให้เสื้อนะคะ ไม่สวยเลยนะคะ พอแกใส่ถึงนี้ ผีดำก็คือต้องเอา คือแต่ว่าพี่สาวคนนี้นะ บอกเลยว่าแกขยันมากเลยนะคะ ก็แกจะเป็นเสื้อนี่แหละกันเนาะ แกขยันมากเลยค่ะทุกคน นี่มาเลยนะคะ เป็นกระโปรงสีเขียวไม่ได้ สีฟ้าไม่ดี อย่างเท่านี้ว่าของผู้หญิง สีไอ้นี่ไม่เอา เดี๋ยวนะ สีอะไรดีวะ <laughs> สวย บางทีมันก็เลือกยากเกินไปแล้วเนาะ สีขาวไปเลยของพี่ สวยไหมเลยที่ ไอ้ยา สวยวิ่งเลย สวยวิ่งแต่ว่าเราไม่พอใจอ่ะ ของพี่ต้องสีเขียวดิ สีเขียวเหนียวซับ สีเขียวเหนียวซับนะคะ พี่สาว พี่สาวเป็นคนเลือกซื้อ เดี๋ยวนะ สีแดงก็สวยเนาะ แต่ว่าดูเนียน มันดูร้อน อย่าใส่เสื้อแขนยาว พี่เอ้ย หายใจไม่ออก สีแดงไปเลย เอ้ย แดงแปรบเลย แขนยาวร้อนลาว แต่เดี๋ยวเห็นดูพี่ก็ใส่แขนสั้นนี่แหละลูก มันไม่ใช่ให้พี่ นี่เสื้อก็คือแบบนี้เลย ครบชุดนะคะ โอเค เอาสีแดงนะคะ รองเท้าสีแดง รองเท้านี่ รองเท้านี่พี่เอาตัวไหนดีคะ เสื้อผ้าครบแล้วไหมคะ ครบแล้วนะคะ มาแลรองเท้ากันนะคะ รองเท้าพี่ใส่คู่นี้สบายไหม คู่นี้ล่ะพี่ คู่ไหนดีนะ ติ๊งตอง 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 ติ๊งตองนะคะ พี่บอกว่าคู่ไหนก็ได้ค่ะ แล้วแต่มึงเลย เพราะมึงเป็นเจ้าของฟาร์ม โอเค คู่นี้ละกัน พี่เดินจับดี ไม่ต้องเข็ดขาอยู่นะคะ เข็ดส้นเท้านะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นไอ้นี่นะคะ มุกไม่ชอบใส่ให้พนักงานนะคะ เพราะพอใส่ปั๊บ สมมติว่าใส่ปุ๊บ ใส่แต่เดี๋ยวกูต้องซื้อแล้ว เห็นไหม พอใส่แต่มันรุงรังนะคะทุกคน มันสวยแบบ สวยว่ะนี่ ซื้อให้แล้ว เราใจดีนะคะ ไว้ไม่ใส่แล้วไม่น่าเลย กูไม่น่าถ่ายมาเลย เอาไม่พรื้นะคะทุกคน เบี้ยหมดแล้วนะคะ <laughs> มาเลยนะคะ มาเลยหมวก เฮ้ย น่ารักเลยอะเธอ โอ้โหย ใส่สิคะ <coughs> รออะไร <coughs> คนพากย์เสียงก็อีตายแล้วค่ะ อย่าหล่อจังเลยเนี่ย นี่เจ้าของร้านนะคะ คือตัวนี้ฉันเองนะคะ ใส่อะไรก็สวยนะคะ เจ้าของร้านแวบเข้าไป ใส่นะคะ มาแลเสื้อนะคะ นั่น สวยเลย โชว์นมอีกที ไม่มีเว้ย ที่โชว์นมไม่มีเลยนะคะ เฮ้ ใส่ชุดนี้ก็สวยนะเติ้นนะ เอาแบบนี้ก็ได้นะ เราต้องสวยไว้ก่อน ร้อนไม่เกี่ยวนะคะ เอาใส่สิคะ รออะไร เอาไปต้องใส่กระโปรงสั้นๆ นะ เห็นโมมี่นะคะ ชุบ ว้าว สวยจังหู้เลยนะคะ ตัวเรา <laughs> นี่แหละกูสวยตานี้นะคะ รับรอง อ้าว ใส่ไม่เปลี่ยนเสื้อไป เปลี่ยนแต่เสื้อ ใส่ไม่เปลี่ยนกระโปรง ไอ้สวยนี่ นี่นะ อยากขึ้นมาก่อนที่อะไรวะ หนุ่มวัย 20 อันสวย อ่ะ ต่อไปนะคะ พี่มาแลรองเท้านะ เอาไม่ใช่เลย นี่ทุกคน ไอ้ยอ มันอึดอัดนะเสื้อพี่ แต่ว่าเราใส่ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะ ใส่นี่ว่าพี่ เออ สวยน่ารัก เออ สวย สวยได้กันสวยจังอู้ดิ เดี๋ยวเรามาแลตัวไหนกันต่อนะ ตอนนี้ เดี๋ยวคิดก่อน อย่าแคบตา ลูกค้าไม่มากที ถึงแลแต่เวลาว่า แลบน แลบน บน แลมันบน เอ้ย ไม่ใช่ แลพี่สาวบนตา นี่ เปลี่ยนรองเท้า เอารองเท้าส้นสูงหรือว่ารองเท้าไหนดีคะ รองเท้าไหนก็ได้ค่ะ อ๋อ ได้ โอเค เราก็เอารองเท้านี่แหละ สรุปแล้วว่าไม่จะได้เสื้อกันเปื้อนทีเว้ย นี่ สวย ยอลังกี้เลยนี่ เอาใส่ลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ออกจากการแต่งตัวได้เลย เดี๋ยวยังมีอีกคนหนึ่งเลย ย่ายิ้มแย่เลยพอมาถึง นั่น คนนี้สวยงาม เดี๋ยวเราแลหมวกให้พี่เขาก่อนนะ <coughs> ไอละลาว นี่ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ใจเย็นๆ ได้ไปเสิร์ฟทุกคนนะคะ พี่บ่าว พี่บ่าวใส่ชุดแบบพรือเดีย แต่เดี๋ยวเขาใส่ชุดแบบพรือวะ นี่ กางเกงพี่จะใส่กระโปรงไหมคะ ว้าย สวยจังเลยนะคะ กระโปรงนะคะ หรือว่าพี่จะเป็นตุ๊ดดีนะ <laughs> เฮ้ เดี๋ยวตาพี่ยันต้องเป็นผู้ชายมาดแมนดิ ต่อเดี๋ยวเวลาโจรมาปล้นพี่จะได้แบบว่า โอเคได้นะคะ อันนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็เสื้อกันเปื้อนนะคะ แบบนี้ก็แล้วกันนะ อ๋อ เป็นเชฟกระทะเหล็กนะคะ เชฟกระทะเหล็กนะคะ เดี๋ยวนะ สีอะไรดีนะ สีเขียวเนี่ยสับ สีเทา สีส้ม สีอะไรดีอะ อันนี้เป็นเหมือนกับวินมอเตอร์ไซค์แล้วนะคะ ไอ้อลังการเลยพี่โอ เหมือนตุ๊ดเลย <laughs> ไม่ พี่ต้องเอาแบบมาดแมนสิ เอานี่ก็แล้วกันนะคะ แล้วก็พี่ใส่หมวกก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวพี่ถอดหมวกใส่ลาวหน่อยใจนะคะ เดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันได้แล้วนะคะ แต่เดี๋ยวลูกค้าสูนชาติ แต่เดี๋ยว นี่นะคะ เอาโหลดเฉย หายเหนื่อยนะคะทุกคน หว่างอีพักให้ทุกคนยิ้มได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแลกันเลยนะคะ ว่าสกิลการเสิร์ฟของพนักงานดิฉันเองนะคะ จะมีการเสิร์ฟรวดเร็วไหมนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ รอไปก่อนนะคะ รออะไรทุกเร็ววันนั้นนะคะ เฮ้ย กูแล้วเหนื่อย เร็วก็ได้ ก็อีเล่นเร็วเลย ตุ้งตา แต่เดี๋ยว โอ้ มา โอ้ อลังการเลยนะคะ โทรศัพท์ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นเกมนี้นิดนึงนะคะ ไหนๆ ก็มันขึ้นมาให้แล้วนะคะ อันนี้นะคะ เล่นฟรีได้หนึ่งคนนะคะ อีกคนหนึ่งให้รอแลนะคะ ว่า ให้รอแลอะไรเขาเรียก ให้รอแลโฆษณาก่อนนะคะ ถึงได้กลับมาเล่นอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันให้ดีนะ ตึงอันนี้ อ้าว เย็ดแม่มได้ตั้งสองเพชรหนุ่ย ไอ้ตีสามเพชร ไอ้ตีเป็นหมื่นมันไม่ได้เลยนะ นี่นะคะทุกคน เละ โอ้ย น่ารักจังเลยนะคะทุกคน แต่เราก็ไม่อยากได้หรอกนะคะ เดี๋ยว คือคนรวยเนาะคะ <laughs> ฉันรวยอยู่ ถึงฉันจะไม่มีเบี้ยนะคะ เพราะฉันซื้อพื้นที่ไปนะคะ นี่พื้นที่ของฉันนะคะ ไม่ทราบว่าคุณลุงเอาอะไรกันบ้างนะคะ ก็กินกันเลย ไม่ต้องเกรงใจนะคะทุกคน จ่ายเบี้ยกันแต่ว่า เดี๋ยวนะ คุณลุงน้ำตาลนี่ คุณลุงน้ำตาล คุณลุงคนนี้เลยนะคะ ที่ว่ารับซื้อของเก่านะคะ แต่ตอนนี้ลุงไม่ซื้อ หรือว่าคนละคนกันแล้ว หรือว่าคนละคนแล้ว เดี๋ยวเราขอแล ขอเช็คก่อนว่าคุณลุงคนไหนนะคะ ที่ว่าให้เราซื้อนะคะ หรือว่าแกไม่มีงบนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแลนะ โอ้โห ฮัลโหล ไฮ ฮัลโหล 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 อยู่ประมาณนั้นเลยนะคะ ชีวิตกูเลย น่าว่าโรงพยาบาลต้องเข้าแล้วแหละ นี่นะคะทุกคน นี่นะคะ ทางโทรศัพท์ก็ อุ้ย เยอะแยะอยู่นะคะ เดี๋ยว ดู ก็ลุยไปเลย นี่คือ โอ้โห จัดไปนะคะ อย่าถามว่ามีไหมนะคะ สารสกัดจากกาวานนะคะ นม โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเอาใครมาช่วยดินนะคะ เอาคนนี้กับคนนี้นะคะ ผีย้อยกับผีหัวขาวนะคะ ผีตัวดำกับผีหัวขาวนะคะ เดี๋ยวเราก็มาแลกกันเลยนะคะ ว่า เฮ้ย เราต้องการอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาช่วยเขาก่อนนะคะ เพราะตรงนี้นะคะ เขาไม่สามารถทำเองได้นะคะ เราต้องช่วยเขานะคะ ก็คือตามด้วยนะคะ ชาเย็น อ้าว ชิงเจ้ย ที่จะชิงเจ้าของร้านไม่ได้นะหนู เนี่ยคือชาเย็น นม นมตืด มะนาวนะคะ นี่ลูกศรชี้ไปทางไหนเราก็กดตรงนั้นแหละ นี่ กลาวาน <laughs> แล้วก็กดตึงไปที่โทรศัพท์นะคะ นี่ลูกศรก็ชี้ปุ๊บเราก็กด นี่ทุกคน วันนี้ก็ให้แลเท่านี้นะก่อนนะคะทุกคน แลสกิลในการเสิร์ฟนะคะ ช่วยๆ กันเด้อ เดี๋ยวเราให้โบนัสด้วยนะคะ เอ้ย นี่พนักงานก็ เอ้ย ลูกค้าก็เข้าเรื่อยๆ เลยนะคะ นี่ก็คือ เดี๋ยว ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วเนาะ แหลงไปแหลงมาลืมเปลี่ยนไอ้นั่น เราจะเปลี่ยนแป๊บนึงนะคะ เปลี่ยนพื้นก่อนนะคะ เราตาลายมากเลยอะค่ะ พอดีว่ามีตังค์แล้วนะคะ พอดีว่าแบบว่า แต่ว่าเราไม่รู้จะเลือกอะไรเลยอะค่ะ เอาพื้นปกตินี่เราตาลายหมดแล้วนี่ เพลงชิบหายเลยแต่ว่า <laughs> มันไม่มีอันอื่นแล้วเหรอ เอาอันอื่นก่อน เอาอันอื่นก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล อันอื่นก่อน ปรำตีค่ายเลยอะ ถึงอะไรบอกก็กดออกแม่ กดออก เรียบร้อย ไม่มี ดูอันอื่นก่อนค่ะ ดูช่องอื่นก่อนนี่นะคะ คือเอาที่สบายตานะคะ ไม่ใช่เอาลำบากตา อันนี้จำได้นะคะว่าเคยซื้อไปแล้วอ่ะ ดูที่โกดังก่อนก็ได้นะคะว่ามีไหม โอ้อันนี้ก็ได้นะคะ โอเคไม่ต้องซื้อใหม่อยู่นะคะ โอเคนะคะ รีบๆหน่อยนะหนู อย่าช้านะคะ เด็กเสิร์ฟขาเร็วๆ รีบทำงานกันเลยนะคะ รีบทำงานกันนะคะ เดี๋ยวโบนัสไอให้คนละพันนะคะ ให้คนละพันกันเลยนะคะ เด็กๆนะคะ ลูกค้าต้องการอะไรดีคะ ไม่ทราบว่าพี่เสื้อดำนี้นั่งนานจังหูแล้วนะคะ อ๋อ อยากได้อะไรคะ บอกได้เลยนะคะ อยากได้คัพเค้กใส่เทียนนะคะ แล้วก็ ได้ค่ะ แต่ว่าเราไม่มีข้าวอะสิ ไว้โอกาสหน้าดีกว่านะคะ พออะไรที่ว่าไม่มีอะมันต้องการอย่างเดียวเลยอะบูเนียน นี่นะคะ ใส่ เอสเปรสโซ่นะคะ แล้วก็ดอกกุหลาบนะคะ จัดไปค่ะ คุณพี่ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพี่จะรับหวานน้อยหรือว่าหวานมากคะ เดี๋ยวนะ อยู่ไหนแล้ววะ นี่นะคะ ตืดนะคะ โอ้โห คือของแต่ละร้านนะ บอกเลยว่าราคาแพงมากเลยนะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วลูกค้าสั่งอะลูกค้าอย่าขอส่วนลดนะ มันแพงนี่ไม่ลูกค้าคนนี้แบบว่าให้แน่นไว้ให้ 5,000 เลยเว้ย นี่เอาขนมมาก่อนนะคะ อบเชยนะคะ ทุกคน มันนงมะนาวนะคะ อันนี้อะไรแล้ววะ จันอะไรวะ จันแปดกลีบนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ พอดีว่าอ่านออกได้เทียบนี้แหละ นี่ อุ้ย นะคะ พอแล้วแหละ กี่คลาแล้ว เดี๋ยวให้พนักงานมาเสิร์ฟต่อนะคะ เดี๋ยว ผู้จัดการเจ้าของร้านนะคะ ต้องพามาทัวร์ก่อนนะคะ นี่ทุกคนรู้ไหมว่าอุปกรณ์ทั้งเม็ดนะคะ คือราคาจริงตามความเป็นจริงในชีวิตจริง เป็นล้านเลยนะคะ นี่อย่างเช่นไม้ดู อ่ะ นี่ นี่อันนี้ว่าอันนี้มันบอกราคาไหม นี่ 1,000 ไอ้นี่ก็คือ 1,000 สำหรับเพชรนะ ไม่ใช่ว่าสำหรับเบียร์นะคะ 1,890 นะคะ ไอ้นี่ 47,000 47,000 ทุกคนนี่ อันนี้ 47,000 นั่น 7,200 อะทุกคน ไอ้นี่เราไม่ซื้อนะ เราแค่ให้เลยเฉยๆนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลย ไอ้นี่ 674,000 นะคะ ทุกคน ไม่ใช่ธรรมดา ทุกคน ราคาคือราคาความเป็นจริงในชีวิตจริงเลยนะคะ ทุกคนดูนะว่าหมูจะซื้ออุปกรณ์เหล่านี้นะคะ ก็คือแบบว่าไม่รู้หมดไปกี่บาทนะคะ ในราคาความไม่เป็นจริงกัน อันนี้เก็บเบี้ยกับพนักงานก่อนนะคะ พนักงานอย่าอู้นะคะ พนักงานเรานะคะ กันยันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเต็มเกินไว้นะคะ บ๊ายบาย อ่ะ เก็บเบี้ยก่อนละ เรื่องเงินเรื่องใหญ่นะคะ อย่าไว้ใจพนักงานนะคะ บ๊ายบาย
Hello.